เพิ่มเติมลงมือละน้อย
ป้าก็ลองได้ปะ
มือละเล็กมือละหน่อยก็ได้แม่นควรดี
อีหลีที่เราก็ลองได้ไหม
อานิสงส์ที่ทรงที่กันสองมองตนเป็นเหตุผลอันสมควรว่าก็ควรนอน คือจะเงามองย้อนกระจกเงาน้องยังแม่นความผิดแม่นถูกต้องให้มันมองจะฟองตั้ง สกปรกให้ล่างสร้างสวยน้อสวยใสเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดมาอุ้มเมา
เอามันได้ 20บาทได้ยาย
ชีวิตเราควรคนกันมองตนผลความสัว โอ้ย นอความมองมัวที่แตกเราคุ้มข้าวสว่างใจ แก้ปัญหาเหตุให้หายห่างขั้นจางหนีให้สุขีเจริญธรรม เจริญธรรมก็เตะกรรมดีไว้สังคมไทยเจริญล้นกันมองตนผลความโง่บ่ได้โง่กดเดียวเที่ยวหายเพื่อนเขา
ตำ เลี้ยงแล้วไว้ยายเลี้ยงแล้วไว้ โอ้ยเห็นเงินกูก็เลยลงก่อน
เปล่าเลยไหมล่ะ
เลี้ยวเห็นเงินลงก่อนแล้วมันอยู่เงินแล้วเว้ย
เจ้า ชอบตุ่มน้าตุ่ม
พอใส่หนี่กันซื้อดอก
โอ้ยว่าสิเริ่ม
แน่
โอ้ยฮอดใส่แล้วมั้ง
เอาให้ติดสักกันเนาะกำลังใจ
เอาละมันจบละมันจบก็เอาคืนดิ
ที่นี่บอกให้ยากูเรากับเบี้ย
โอ้ยยายน้องเอาคืนดิยาย
ไอ้สุขีเจริญธรรมเจริญธรรมก็แต่กรรมดีไว้ สังคมไทยเจริญล้นการมองตนผลความโง่บ่ได้โง่กดเหลียวเที่ยวหายผู้อื่นเขานี่คือคำพระเจ้าที่สี่ซองน้อมองตนในคนนี้ใจสูงกว่ายุง
โอ้สมเป็นลูกพ่อใหญ่เพ่งอีหลีเนาะ
น้อย ป่า คอยจะฟังตนหนาขอลาลงคงตามตาม
มันคือล่าเร็วแท้
นี่เตยอยู่
เจริญธรรมน้อตอนนี้กันทีนา
ดู
จังคอยฟังไว้ได้นาย
แหม่มึงเอ้ย ออกมัดแอดแลด
โอ้โอ้
จ่าใส่
ย โอ้ยลันนา
ออกมัดแอดแลด แค่อยาก
ตบกล่องได้ไหมน้อง พวกเราชาวเพชรแผ่นไทยพวกเราชาวเพชรแผ่นไทยมาร่วมน้ำใจรับใจปวงชนดูแลรักษาทุกคนและจะเกิดเป็นผลทุกคนสบายเกิดเป็นไปรักใครคนจนขอพระคุณเท่านี้เรื่องคนดีน้ำเป็นผลใจ โอ้ยเอียงแล้วมัน
เอาคืนมางั้นน่ะ
เดี๋ยวคิดกัน
จะก่อนไม่ได้เนี่ยยายยางยังว่ายายยาง
เอา พืชผักสวนครัวดู
มีพืชมีผักสวนครัว มีพืชมีผักสวนครัวแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะขัดสน พวกเจ้าไม่ต้องกังวล เราเลยไม่ต้องกังวลจะเกิดเป็นคนทุกคนสบายจะเกิดเป็นใครดูใครสบาย
บ่ปีงเด็ดขาดมันอยู่ซื่อๆ
เรา ท่านใด ท่านใดนะก็เป็นไปรักใจเก่งตัว
เนี่ยสิเฮีย จำปีงจำบ่ได้
ลืมแล้ว
ก็ลืมแล้วบัดนี้ มันบ้าคนนะ
มีแต่ไข่สามก่อน
บ้า
มากี่ตูนแม่ ที่ข้างหัวเนี่ย
มีพืชมีผักสวนครัว มีพืชมีผักสวนครัวแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะขัดสน เสียยังก่อน
มันหลงน้ำเสียงกองมันโตมันเครื่องว่ะ
เราไม่ต้องกังวล ทุกคนไม่ต้อง
ทำอาหาร
หารไว้ทันท่วงที ไม่ต้องไม่ซื้อไปหาประหยัดเงินตาได้ดีกาตะไคร้ ควรมีทั้งผักชีกะโหระพาทั้งกะเพราไปซื้อไปหาเขามาทำไม ปลูกรั้วกินได้จะสุกสดใสได้วิตามินโอ้ย ตกพอดีเลย ปลูกผักหอมไว้แต่ใส่ขวดสินปลูกผักตะมินไว้กับแก้วปลูกผักแพ้วไว้แต่ใส่ลาบก้อยซอยใส่มันใส่บีหลีนะมีผักบุ้งต้นมะฮุงหอมปีกระสาละเพ แนวผักอ้อมแกงก็พอแล้วอ้อมแกงก็พอแล้ว
อีเอ้ยก้นกระติกมึงเตียง
ทำแก้ว ว้าย
อ้าวบ่ทันจบดินี่
บ่ทันจบแล้วมันก็ลืมเนาะ
เป็นบ่เมาฝันนี่แย่กว่าก็บ่ลืมดอก ไปทองไหมจบไป หายอยู่ดอก100 ก็ได้
เบิ่ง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 เสียลำอีกอยู่
ของกินบ่กินมันเน่า
มีพืชมีผักสวนครัวมันก็นั่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว